สลักเพชรจมหรือ Piriformis syndrome กล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาท อันนี้ฮิตมากในคนที่ต้องยกของหนัก อย่างเช่น เป็นแม่บ้านแล้วยกยกทำความสะอาดหรือก้มๆเงยๆบ่อยๆนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นผมจะยกเตียง อันนี้เป็นเตียงอะไรก็ได้สมมติเอาเป็นฟูกที่นอนก็ได้นะ คือเวลาเราไปยกเนี่ยจังหวะที่ยกขึ้นเนี่ยกล้ามเนื้อก้นเขาจะมีการ squeeze นิดนึง ผิดจังหวะนิดเดียวเนี่ยกล้ามเนื้อ piriformis มีการอักเสบยึดตึงได้เลย แล้วก็จะมีการหดเกร็ง ถ้าเป็นหนักหน่อยเนี่ยเขาอาจจะหนีบเส้นประสาท หรือเราจะเรียกอีกอย่างว่า sciatic nerve pain เนี่ยเนาะหรือว่า sciatica นะครับ คือกล้ามกล้ามเนื้อสะโพกที่อยู่ด้านในเนี่ยตรงนี้นะเขาจะมีกล้ามเนื้อที่ชื่อว่า piriformis กล้ามเนื้อตัวนี้ถ้ามันมีการหดตัวเกร็งปุ๊บขาอาจจะแบะๆหน่อย คือปกติขาเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดมันเกร็งปุ๊บขาจะแบะๆสั้นๆ แล้วเปิดปลายเท้าออกนิดนึง มันเหมือนจะเราขมิบก้นตลอดอะแล้วจะปวดหน่วงๆขัดๆในสะโพกนะฮะ ก็คือเกิดจากกล้ามเนื้อมัดเนี่ยเขามีการหดตัวมากกว่าปกติ เขาก็จะหดตัวแล้วจนมันอาจจะไปหนีบเส้นประสาทที่ทำให้ร้าวชาลงขาแบบนี้ได้นะครับ ก็อาจจะรู้สึกไปชาที่ปลายเท้าได้ เวลาก้มก็อาจจะมีอาการตึงนิดนึงนะฮะ ถ้าเป็นมาเยอะแล้วเนี่ยผมจะแนะนำให้ใช้การกดจุดการนวดคลายกล้ามเนื้อ piriformis มัดด้านในก่อนนะครับ ถ้าเกิดเราทำท่าบริหารอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอ เพราะจากประสบการณ์โดยตรง ถ้าเราไปยืดเส้นแล้วเนี่ยบางทีจะช่วยบรรเทานะ แต่ไม่หาย อาการตึงอาการขัดอาการหน่วงเนี่ยยังเป็นเยอะอยู่ ยิ่งถ้าเราตื่นนอนอาอาจจะตื่นนอนกลางดึกเลย เพราะว่ามันปวดสะโพกมาก อันนี้ก็มีให้เห็นนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเกิดจากการยกของหนัก ถ้าแนวทางการแก้ไขเป็นไง เดี๋ยวติดตามชมอีกคลิปหนึ่งนะครับ